สำหรับคนต่อไปนะครับท่านต่อไปนะครับพี่นัสเซอร์นะครับจำคำถามผมได้แล้วใช่ไหมฮะ หรือให้ผมย้ำอีก
ขอบคุณน้องกิตครับ
ครับผม
สวัสดีพี่น้อง นครศรีธรรมราชทุกท่าน ทักทายเป็นภาษาใต้สักนิดเพราะว่าผมคนสงขลา แต่ว่าก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่นั้นเรียนจบ ทักทายเป็นภาษาใต้แต่ว่าต้องแลงภาษากลางเดี๋ยวพี่น้องที่ฟัง ไลฟ์เล่าทางบ้านจะ ฟังไม่ค่อย ฉับแบบเราถูกต้องไหมครับพี่น้อง เล่าก็ยังฉับอยู่แหละ ก็สวัสดีพี่น้องทางบ้านนะครับรวมทั้งต้องกราบขอบคุณพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช เป็นอย่างสูงที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ เมื่อปีที่แล้วคปท.ได้มาที่ นคร ครั้งหนึ่งแล้วช่วงที่เราเริ่มรณรงค์ เรื่องที่นักโทษชายทักษิณซึ่งปัจจุบันจะเรียกเขาว่านักโทษก็ลำบากแล้วเพราะทั้งที่เราก็ยังอยากจะเรียกเนาะ เพียงแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาได้รับใบบริสุทธิ์แล้วก็เข้าสู่กระบวนการ ที่เป็นกระบวนการที่บอกว่ามีการช่วยเหลือมีการ แก้ไขระเบียบ แก้ไขกฎหมายแบบที่ทนายนกเขาได้พูดไปเมื่อสักครู่ วันนี้นักโทษชายทักษิณที่เราเรียกเมื่อปีที่แล้วก็เป็นอดีตนักโทษและปัจจุบัน ก็ เหมือนที่พี่น้องเห็นบน ในทีวี เมื่อปีที่แล้วสิ่งที่คปท.รณรงค์และก็เคลื่อนไหวกรณีนักโทษชายทักษิณนั้น เพื่อจะตอกย้ำว่าคนคนนี้ เมื่อทำผิด ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วก็หนีออกจากประเทศไทยไป ถือว่าใช้ระยะเวลานานนะครับ10 กว่าปี 17 ปีใช่ไหม เมื่อหนีแล้วเมื่อได้โอกาส มาเคลียร์กันลงตัวกับนักการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศในยุคปัจจุบัน ทั้งการไปแก้กฎหมายแก้ระเบียบราชทัณฑ์รองรับ ก็กลับ มาเพื่อจะบอก แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวตอกย้ำให้พวกเราเห็น นะครับ1 ปีที่ผ่านมาก็คือว่า ทักษิณชินวัตรหรืออดีตนักโทษณปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแบบ นักโทษหรือผู้กระทำความผิดคนอื่นๆถูกต้องไหมครับพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่พิสูจน์ได้เห็นจากสิ่งที่นายทักษิณชินวัตรทำให้เห็นนี่แหละคปท.ก็รณรงค์ยื่นหนังสือไปยื่นกับปปช.ไปยื่นกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ไปยื่นกับตัวแทนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในยุคนั้น ว่าไอการกระทำแบบนี้มันผิดหลักนิติรัฐนิติธรรม มันผิดหลักทำนองคองธรรม คนคนหนึ่งที่ทำผิดแต่ใช้เล่ห์เพทุบายใช้กลไกของนักการเมืองที่ตัวเองสั่งการหรือสนิทชิดเชื้อทำให้ตัวเองไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวด้วยการไปบอกว่าป่วยและนอนโรงพยาบาลถูกต้องไหมครับพี่น้อง แล้วคปท.ก็พูดว่าเดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดูว่าคนคนนี้เมื่อคิดว่าตัวเองสยายอำนาจไม่ติดคุกได้ ก็จะมาจัดการก็จะมาบงการก็จะมาทำให้ระบบการเมืองประเทศไทยมันเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการซึ่งปัจจุบันกำลังดำเนินการอยู่ครับพี่น้องครับ ไอ้ที่น้องกิตบอกว่า3 4 5 ข้อที่เราจะมาพูดให้พี่น้องซึ่งผมเข้าใจว่าพี่น้องเห็นอยู่แล้วว่าปัจจุบันหลายเรื่องหลายราว ตัวเขาเองคือนักโทษ ผมติดปากนักโทษชายตลอดเลยทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคือนายทักษิณชินวัตรเนี่ย ปากบอกว่าไม่ได้สั่งการไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแค่บอกลูกสาวซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีหมาดๆแต่พฤติกรรมและกระบวนการเนี่ยมันสั่งการ มันบงการ แม้แต่วันที่ไปออกทีวีที่ช่องช่องหนึ่งก็พยายามที่จะอธิบายเองว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตดีอย่างงู้นอย่างนี้ จะแจกเงิน ที่เป็นเงินบาทให้พี่น้องในช่วงแรก ใช่ไหมครับถ้าใครฟัง ซึ่งผม ไม่ได้คัดค้านนะเหมือนที่ทนายนกเขาบอกกรณีเงินดิจิตอลแต่สิ่งหนึ่งที่คปท.ที่พูดบนเวทีกรณีเงินดิจิตอลเนี่ยตั้งคำถามว่าไอ้ประโยชน์ที่ได้ กับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเมื่อมันมาชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยประเทศมันจะเสียหายพี่น้องประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนหรือต้องมาแบกภาระตรงนี้หรือเปล่าอันนี้รัฐบาลไม่เคยตอบเลยครับพี่น้องครับ เราไม่ขัดอยู่แล้วที่รัฐบาลต้องมาช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนในช่วงภาวะเศรษฐกิจ ไม่มีใครมาบอกว่าห้ามเอาเงินห้ามช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนที่เขาทำงานเคลื่อนไหวเขาเห็นด้วยกับการเยียวยาพี่น้องประชาชนเขาเห็นด้วยกับการที่รัฐบาลที่มีหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนต้องดำเนินการในเรื่องนี้แต่เขากำลังตั้งคำถามว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตเมื่อแจกแล้วใครคือคนได้ประโยชน์ที่แท้จริงถูกต้องไหมครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าให้พี่น้อง5 บาทให้พี่น้อง8 บาทแต่เก็บส่วนต่าง เก็บค่าตงอีก2 บาทไอ้อย่างนี้ถือว่าคุณไม่ได้เต็มใจคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนซึ่งฝากให้พี่น้องช่วยกันตรวจสอบช่วยกันติดตาม เพราะเมื่อกี้ผมอ่านข่าวกรณีเงินดิจิตอล บอกว่า ในเฟสแรกหรือช่วงแรกเนี่ยที่จะแจกเป็นเงินสดเนี่ย ก็คือส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่เป็นเงินดิจิตอล ดูท่าทางจะไม่สามารถแจกได้ภายในปีนี้ เพราะว่ายังสารวนกับเรื่อง ข้อกฎหมายเรื่องระเบียบ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการไปวางแนวทางในการดำเนินการในการแลกหรือซื้อ กับร้านค้าต่างๆอันนี้ก็อยากฝากให้พี่น้องได้ช่วยกันติดตามเมื่อเขาแจกแล้ว เราได้ประโยชน์จริงแค่ไหนนะครับกรณี สิ่งที่ผมพูดก็คือ เรื่องเหล่านี้มันถูกสั่งการมันถูกดำเนินการโดย คนที่บอกว่า จะกลับมารับโทษจะกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมใช่หรือไม่ครับพี่น้องครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเมื่อกี้คุณสิงห์ดำพูดว่า รัฐบาลชุดนี้ ตั้งในบ้านของ ผู้ที่ณช่วงนั้นยังเป็นนักโทษ
บ้านจัดสองล่า
ที่ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อบ้าน
<laughs>
แต่ทีนี้ผมกำลังจะชี้ให้เห็นว่า วันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่านักการเมืองประเทศไทยไม่ว่าพรรคไหนก็แล้วแต่ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงพรรคนู้นพรรคนี้ขอให้พี่น้องผมเข้าใจว่าพี่น้อง ก็เป็นคนที่ สนใจปัญหาบ้านเมืองสนใจนักการเมืองและมีส่วนร่วมทางการเมืองมาโดยตลอดเนี่ย เห็นว่านักการเมือง ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ย มันไม่ได้มองถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง มองแต่ประโยชน์ของตัวเอง มองแต่ประโยชน์ของพวกพ้อง หลักศีลธรรมหลักความถูกต้อง หลักที่บอกว่า ให้มียางอายเนี่ยอย่าไปหวังกับนักการเมืองนะครับพี่น้อง ถูกต้องไหมเรานี่ยังมียางอายไอ้คำที่คุณสิงห์ดำบอกว่าไปร่วมมือกับพรรคที่เคยบอกว่าที่คุณออกมาประท้วงมาด่าเขาอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นพวกเรา หรือเป็นกลุ่มคนที่มันมียางอายมันมีต่อมสำนึกเนี่ย มันต้องไม่ทำแบบนี้แต่เอาละ เขาไปร่วมแล้ว เขาไป อยู่แล้วแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีเป็นคหบดีตามสมใจอยากแต่สิ่งหนึ่งที่จะตอกย้ำให้พี่น้องเห็นก็คือว่า เมื่อเขาไปเป็นแล้วไอ้การที่เขาเคยบอกกับพี่น้องประชาชนว่า จะ ทำหน้าที่นักการเมืองทำหน้าที่ตัวแทนของพี่น้องประชาชนนั้นมันทำได้จริงหรือไม่ หรือเป็นแค่ตัวแทนของกลุ่มทุน หรือเป็นแค่ตัวแทนของกลุ่มพวกพ้อง ที่ต้องเข้าไปคุมกระทรวงทบวงกรมต่างๆวันนี้ภาพที่เราเห็นมันปรากฏชัดเจนนักการเมืองทำให้เราเห็นเองโดยที่เราไม่ได้ไปเรียกร้อง พ่อเป็นไม่ได้ ลูกเป็นถูกต้องไหมครับพี่น้อง พี่เป็นไม่ได้ ตั้งน้องเป็นถูกต้องไหมครับพี่น้อง การเมืองประเทศไทยมันถอยหลังลงคลองไปอย่างมาก ทำไมถึงผมบอกว่าถอยหลังลงคลอง ไอกระบวนการทางการเมืองแบบพ่อเป็นไม่ได้พี่เป็น แก้ไขพ่อเป็นไม่ได้ลูกเป็นพี่เป็นไม่ได้น้องเป็นมันเป็นกระบวนการทางการเมืองแบบ ในอดีตที่หาคนที่มีความสามารถไม่ได้ที่หาคนที่มีความพร้อมมีคุณสมบัติไม่ได้แต่วันนี้ บ้านนี้เมืองนี้มันยังมีคนอีกหลายๆคนมันยังมีคนที่มีความสามารถมันไม่ใช่ระบบการเมืองแบบโควต้า มันไม่ใช่ระบบการเมืองที่บอกว่า โควต้านี้เป็นของพรรคฉัน ฉันจะตั้งใครเป็นก็ได้ ผมเป็นคนสงขลา ก่อนหน้านี้ที่จะตั้งรัฐมนตรีท่านหนึ่งที่มาจากพรรค เก่าแก่ที่สิงห์ดำเคยชอบคือพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหม แล้วก็ได้รับแต่งตั้งคนคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วย คนในสงขลาก็บ่นกัน ว่าคุณสมบัติหรืออะไรหลักต่างๆไม่ได้มีความเหมาะสมที่จะเป็น แต่มันเป็นระบบการเมืองแบบโควต้าไงครับ เมื่อพรรคฉันยกมือเมื่อพรรคฉัน พร้อมจะสนับสนุนพรรคร่วมรัฐบาล ที่เป็น แกนหลักในการจัดตั้งก็จะได้รับตำแหน่งจะได้รับจำนวนเก้าอี้ และเมื่อฉันเป็นแกนหลักของพรรค ซึ่งคุณสมบัติความชอบธรรมความมีศีลธรรมจรรยา ไม่ต้องพูดถึงเอาแค่เรื่องว่า เป็นตัวหลักก็สามารถที่จะเป็นได้ วันนี้เราเห็นแล้วว่าสิ่งที่คปท.ที่ปัจจุบันถือว่าเป็น กลุ่ม กลุ่มหนึ่งร่วมกับศปปส.และกองทัพธรรมพยายามพูดถึงระบบการเมืองเพื่อเราจะทำให้การเมืองของประเทศไทยมันดีขึ้น ใช่ไหมครับมันดีขึ้นมันไม่ใช่ว่าชอบพรรคนู้น ไม่ชอบพรรคนี้เลือกพรรคนู้น แล้วทำไมไม่เลือกพรรคนี้ คือใน Facebook หรือในสื่อออนไลน์ตอนนี้ มันกลายเป็นเรื่องว่า ทำไม คุณไม่ชอบพรรคเพื่อไทยทำไมคุณไม่สนับสนุนพรรคนู้นพรรคนี้จริงๆแล้วคปท.ไม่ได้พูดถึงเรื่องระบบ พรรคว่าชอบหรือไม่ชอบแต่เราพูดเรื่องหลักการ ว่านักการเมืองที่ดีนักการเมืองที่เหมาะสมกับประเทศไทยต้องเป็นอย่างไร 1 2 3 4 เพราะเราเชื่อว่าหากระบบตรวจสอบที่ดี หมายความว่าระบบตรวจสอบที่มีพี่น้องประชาชนร่วมกันตรวจสอบแบบที่เรากำลังนั่งอยู่ตรงนี้หรือเราไปทำหน้าที่ หน้าทำเนียบรัฐบาลนั้นนี่คือระบบตรวจสอบถ้าการเมืองมีระบบตรวจสอบที่ดีทั้งในสภาคือพรรคฝ่ายค้านและนอกสภาคือพี่น้องประชาชน ระบบการเมืองมันก็จะไปได้นักการเมืองที่บอกว่า จะ คิดจะกอบโกยคิดแต่เรื่องพวกพ้อง ก็จะน้อยลง อันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราจะต้องตอกย้ำ เพื่อให้เราเห็นว่า พี่น้องประชาชนทุกคนต้องมีส่วนร่วมทางการเมือง การมีส่วนร่วมทางการเมืองมันไม่ใช่แค่การไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแบบที่นักการเมืองพยายาม อธิบายแล้วก็ใส่หัวพวกเราว่าอย่ามายุ่งกับการเมือง อย่ามาสนใจการเมืองเลย มีหน้าที่แค่ไปเลือกตั้งแล้วก็จบ เพราะ
จบแค่วันเดียวไปเลือกตั้งแล้วก็จบเลย
ก็สองนาที
<laughs> 2 นาทีเข้าคูหาแล้วประชาชนจบแล้ว
ใช่ นี่คือสิ่งที่นักการเมืองพยายามจะบอกเพราะถ้าพี่น้องประชาชนสนใจการเมืองสนใจแม้กระทั่งคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรี
<laughs>
พวกเขาก็จะทำงานกันยาก แต่เอาล่ะวันนี้เราเหมือนกลับมาเริ่มต้นใหม่หลังจากที่เราผ่านการชุมนุม ตรวจสอบรัฐบาลเมื่อ 8-9 ปีที่แล้ว ถ้าเราคิดว่าระบบการเมืองแบบปัจจุบันมันไม่เอื้อต่อสิ่งที่พี่น้องประชาชนคาดหวังว่าอยากให้บ้านเมืองมันเป็นอย่างไรผมคิดว่า วันนี้ก็ยังไม่สายที่เราจะร่วมกันนะครับร่วมกันในการที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบทำในหน้าที่ในการส่งเสียงให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มอื่นๆส่งเสียงให้กับนักการเมืองได้ฟังว่า พี่น้องประชาชนคิดเห็นอย่างไรต่อการเมืองในยุคปัจจุบัน เหลืออีก2 นาทีไหม สรุปในรอบนี้นะครับสรุปในรอบนี้ต่อเรื่องนโยบายเองยังมี 3-4 ตัวซึ่งเมื่อกี้พี่ทนายนกเขาก็พูด ให้พวกเราได้ทราบแล้วว่าตัวนโยบายหลายเรื่องเนี่ย ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งเรื่องของการให้ฝรั่งเช่าที่ เช่าบ้านเช่าคอนโด 99 ปีก็ถือว่าเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสสำหรับประเทศไทยนะ เพราะว่าหลังจากนี้ไป เราเองก็ไม่ทราบว่า อนาคตจะเป็นอย่างไร วันนั้นฟังนายทักษิณชินวัตรพูดว่า พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเมืองก็ต้องเสียสละ ก็ต้องไปอยู่ชานเมืองบ้างเพื่อให้ที่ที่อยู่ในเมืองรองรับนักธุรกิจและคนที่มีอำนาจซื้อในการอยู่ในพื้นที่จำได้ไหมถ้าใครฟัง ซึ่งการคิดแบบนี้มันคิดบนพื้นฐานที่ไม่เห็นหัวพี่น้องประชาชนเลยถูกต้องไหมครับพี่น้อง เราเป็นคนไทยนะแต่ว่าเวลาเขาคิดนโยบายเขาคิดจะทำอะไรเขาคิดเหมือนเราเป็นพลเมืองชั้นสองบอกให้เราเสียสละให้กับกลุ่มชาวต่างชาติกลุ่มนักธุรกิจนี่คือนโยบายเช่าที่ 99 ปี ยังไม่นับรวมนโยบาย ที่จะทำแลนบิดซึ่งใช้ที่มหาศาลมากผลประโยชน์ตรงนี้ ก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ที่จะทำเนี่ย ในภาคใต้เรานี่แหละครับ จะได้ประโยชน์ตรงนั้นอย่างไร เรื่องพลังงานที่เกาะกูดที่ถกเถียงกันว่า เขตดินแดน บริเวณเกาะกูดนั้นใครเป็นเจ้าของกันแน่ระหว่าง ประเทศกัมพูชาและประเทศไทยแต่สุดท้ายนักการเมือง เหมือนจะนำเสนอคร่าวๆหรือมีชุดข้อเสนอคร่าวๆว่าไม่ต้องไปพูดเรื่องดินแดน ให้มาพูดว่าพลังงานและผลประโยชน์ที่อยู่ใต้ดินแดนเท่านั้นเป็นเรื่องที่ต้องมาเจรจา ซึ่งพูดแบบนี้เอาเข้าจริงๆถ้าพื้นที่พลังงานมันอยู่ในเขตแดนไทยก็ต้องเป็นของคนไทยถูกต้องไหมครับพี่น้อง ไม่ได้มาบอกว่าเมื่อมันยังไม่ชัด ก็ไปดูดเอาก่อนส่วนดินแดนว่าไปอย่างนี่คือวิธีคิดของนักการเมืองคิดบนพื้นฐานที่ไม่ได้เอาพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งแต่เอาผลประโยชน์ของกลุ่มพวกพ้องและ ผลประโยชน์ของตระกูลตัวเอง และผลประโยชน์ของนายทุนเท่านั้นครับพี่น้องครับ ก็รอบแรก คร่าวๆประมาณนี้ถือโอกาสได้ทักทายพี่น้องด้วยนะครับ เวลาพูด นั่งพูดแล้วมันไม่มันเนาะ ขอบคุณมากครับ
ครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับของพี่นัสเซอร์เนี่ยนะครับภาคประชาชนเนี่ยนะครับต้องตรวจสอบรัฐบาลเองเพราะเราหวังพึ่ง ฝ่ายค้านไม่ได้ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ต่อนิดนึงนะครับประชาธิปัตย์เนี่ยมาไม่หมด นะครับมาเป็นรัฐบาลไม่หมด ยังมีลุงชวนอยู่ลุงชวนยังพูดอยู่ <laughs> นะครับ